สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาเจอช่องผมอีกแล้วนะ กับช่วงรีวิวเร่งรีบ ที่รีวิวของที่ช้านานกว่าคนอื่นนะ เป็นเดือนเป็นศตวรรษเลยนะ ก็จะมารีวิว เอส ดี World Hero โจโฉวิงกันดั้มนะ อิกเซสไตล์ ถ้าผมพูดชื่อผิดหรืออะไรผิดไปนะ ผมก็บอกว่าผมไม่ดู เรื่องนี้นะ ซีรีส์เรื่องนี้นะ ผมไม่ได้ดู ผมดูแต่เรื่อง บิวอย่างเดียวเลยนะ นี่เป็นรอบกล่อง เป็น number ศูนย์แปดนะ นะครับผม ได้มาในราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะ โดยเราจะมาเปิดข้างในกล่องกัน โอเค มีอยู่สองแผงนะ แล้วสติ๊กเกอร์ มีชิ้นส่วนใสนะ นี่มีอยู่สอง สองเหมือนกัน นี่ก็สอง ทองปลอม สองสองอย่างละสองนะ สี่แพ็คก็แปด นี่ก็เป็นแบบเป็นใบต่อนะ มีการ์ตูนข้างในให้ดูด้วย นะครับผม นี่นะ นะครับก็ประมาณนี้ ก็ต่อง่ายฮะ ถือเป็นตัวที่แนะนำเลยนะ ก็คุ้มนะ แต่ไม่เท่าโกคูนะ นะครับผม ก็ผมจะมาต่อ แล้วก็รีวิวความคุ้มค่าให้เพื่อนๆดูกันนะ ต่อกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ กับ โจโฉ วิงกันดั้มอิกเซสไตล์นะ ก็นี่เป็น part ใสนะ แล้วก็ part part ใสเนี่ย ที่เราจะมา บอกกันนะ เราจะเอา นี่ก็มีแบบ part เก่าเป็นเท้าของร่างที่แล้วนะ ผมดึงออกก่อน นี่ฮะ ก็ผมก็ตัดเส้นไปแล้วนะ เละพอสมควรเลย เละนะ เป็นสีทองปลอม ฮะ ก็มีที่เก็บดาบให้ ยุ่งยากมาก หลก ก็คุ้มนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะมี part ใส่มาให้ เล่นได้หลายรูปแบบด้วยนะ นี่ฮะ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ นี่ครับ ดาบที่ตัดเส้นแบบเงาๆของผมไปนะ นี่เก็บก่อน ก็จะมี นี่กระตุกขยับก็ ดีนะ ดีกว่า เอส ดี ในซีรีส์เดียวกันแต่เพราะมันขยับแขนได้นะ ก็เหมือน โนบุนากะ ก็สวยนะ ถามว่าสวยไหม สวยนะ แต่ผมตัดเส้นจนมันเละไปแล้ว นะ แล้วก็ปีก ปีกนี่ทำอย่างนี้ได้ โอเคเยี่ยมปีก ถ้าทำสีอะถ้าเป็นเหมือนในกล่องภาพในกล่องมันจะสวยมาก นะมันจะสวยมากก็ การรีวิวที่ ช้ากว่าคนอื่นนะคนอื่นอาจจะไปดูช่องอื่นแล้ว แต่ก็สวยนะ นี่ผมจะเอาไปติดตรงปีกให้ดู แป๊บนึงนะ โอเค แป๊บนึงนะฮะมัน ติดยากหน่อยโอเคติดได้ละ ติดตรงนี้ต่อนะติดตรงปีก เอาไปติดที่ดาบได้เหมือน ก่อนหน้านี้ได้นะฮะ โอเค ว่าสวยนะงดงาม นี่ฮะถือว่าคุ้มนะ คุ้ม หน้าผมไม่ขอต่อนะเพราะหลายคนอาจจะไปดูจากช่องอื่นมาแล้วไง ก็ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ